สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับนำมาฝาก ทุกคนในช่องอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวครับ เรื่องสุขภาพของเรานะครับ และการกิน นั่นเอง โดยวันนี้เป็นเรื่องราวของ อาหารที่ใกล้ตัวทุกคนนะครับ แล้วผมเชื่อว่า นี่เป็นหนึ่งในอาหารที่ทุกคนกินบ่อยที่สุด แล้วก็ ชอบมากที่สุดเช่นเดียวกัน โดยวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ ไส้กรอกกับ ปัญหาสุขภาพนะครับ โดยได้ข้อมูลมาจากเว็บแคทดัมนะครับ โดยหัวข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องราว ค่อนข้างสุขภาพนิดนึง แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนได้ ได้ฟังแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆ เพราะวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะพูดกันเป็นเรื่องราวของ งานวิจัยครับ ที่ วิจัยว่าการทานฮอทดอกหนึ่งอันเนี่ย มันมีผลเสียกับสุขภาพ ทำให้อายุสั้นลงถึง สามสิบหก นาที แค่กินฮอทดอกหนึ่งอันนะครับ โดยนะครับ เกริ่นก่อนว่า ทำไมเขาต้องทำงานวิจัยนี้นะครับ ในวารสาร Nature Food เขาทำการ เรียกได้ว่าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันกับผลกระทบ ต่อสุขภาพระยะยาวนะครับ โดยฮอทดอกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาทำการวิจัยครับ โดยเขาสรุปว่านะครับ การทานฮอทดอกหนึ่งอันเนี่ย ในระยะยาวเนี่ย ส่งผลกับสุขภาพของเรา ทำให้อายุสั้นลง สามสิบหก นาทีนะครับ โดยงานวิจัยชิ้นนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบอาหาร ห้าพัน แปดร้อยห้าสิบสาม รายการครับ ที่ได้รับความนิยมในสหรัฐ แล้วก็วัดผลกระทบของอาหารเหล่านั้นต่อสุขภาพของเรา โดยนะครับอิงจากการศึกษาในอดีตชื่อ ภาระโรคในระดับโลกครับ ก็คือ Global Global Burden of Disease ซึ่งการศึกษาเนี่ยกินระยะเวลามากกว่า สามสิบ ปีครับ แล้วก็ วัดความเจ็บปวด เจ็บป่วยของคนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างการกินอาหาร โดยก่อนที่จะใช้ข้อมูลที่ได้มาจัดทำตารางคำนวณด้านภาระด้านสุขภาพ ที่เป็นประโยชน์หรืออันตรายจากอาหารนะครับ เออเขาเนี่ย ก็จะนำเอาง่ายทำกราฟเปรียบเทียบนะครับระหว่าง อาหารชนิดนี้ คนกินแล้วอายุเท่าไหร่ อาหารชนิดนี้ คนกินแล้วอายุ สั้นหรือน้อยลงกว่า อาหารชนิด A นะครับ สมมติมี A กับ B คนกินชิ้น คนหนึ่งกิน A คนหนึ่งกิน B แล้วมาเปรียบเทียบว่าใครอายุยืนกว่ากัน ในขณะเดียวกันเนี่ย นอกจากเปรียบเทียบเรื่องอายุเนี่ย เขาก็ วัดเรื่อง carbon footprint นะครับ ก็เป็นปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ต้องทำการผลิตอาหารนั้น พูดง่ายก็คือ อาหารชนิดไหน ที่ทำให้เกิดมลภาวะต่อโลกมากที่สุด ก็ทำ เรื่องนี้ไปด้วยนะครับ โดย คุณโอลิเวอร์นะครับ ศาสตราจารย์โอลิเวอร์เนี่ย ผู้เขียนอาวุโสของบทความเนี่ยระบุนะครับว่า ฮอทดอกแบบมาตรฐานนะครับ ซึ่งมีเนื้อสัตว์แปรรูป หกสิบเอ็ด กรัม จะทำให้เราสูญเสียชีวิตที่มีสุขภาพดี ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ และเมื่อรวมส่วนผสมอย่างโซเดียมและกรด ไขมันทรานส์เข้าไปแล้ว เวลาชีวิตที่หายไปจากการทานอาหารชนิดนี้ก็จะเพิ่มเป็น สามสิบหก นาที และแม้ว่าในความเป็นจริงนะครับ การทานอาหารเนี่ยไม่ได้เพิ่มลดเวลาชีวิตของเราตายตัวครับ อย่างที่งานวิจัยนี้บอก แต่ว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า ตารางเนี่ย มันก็บ่งบอกได้คร่าวๆนะครับว่า กินอาหารชนิดไหนดี อาหารชนิดไหนไม่ดีนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูตารางเนี่ย อาหารพวกผัก พวก ไขมันที่ดี พวกไข่ดาว พวกถั่ว เอาง่ายพวกอาหารคลีนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เขาบอกว่า เออ มันจะทำให้ คุณเนี่ย ชีวิตยืนยาวมากขึ้น ไปในทางบวกนะครับ ก็คือสมมติกินผักก็ ยืนยาวขึ้น สิบ นาทีนะครับ กินแอปเปิลยาว ยี่สิบ กินถั่วยาว สามสิบ นาที แต่เป็นอีกกราฟนึงเนี่ย เขาก็จะบอกว่า ถ้ากินพวกอาหารแปรรูปต่างๆ เบคอน แฮม นะครับ เวลาในการลด ของชีวิตเนี่ย เราก็จะอายุยืนน้อยลงเรื่อยๆนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็นรูปแบบของกราฟนะครับ ซึ่งอาหารที่ทำให้เราอายุน้อยลงมากที่สุดเนี่ย ก็คือฮอทดอกนั่นเอง อย่างที่ผมพูดไปในหัวข้อนะครับ ซึ่งกราฟเนี่ยเป็นการอธิบายโดยใช้หลัก carbon footprint ผสมนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าน่าเชื่อถือครับ แล้วก็ เป็นงานวิจัยที่ ไม่ได้ กล่าวขึ้นมาลอยๆนะครับ มีหลักฐานสนับสนุน มี การเก็บตัวอย่างงานวิจัยที่ ระยะเวลาเป็นสิบปีนะครับ แล้วก็มี การศึกษา องค์ประกอบของ อาหารต่างๆที่เรากินอย่างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าการ การที่เราเนี่ย ได้รู้ข้อมูลเหล่านี้มันก็บอกได้คร่าวๆนะครับว่าเราเนี่ย ควรจะ ใช้ชีวิตโดยการเลือกกินอาหารแบบไหนเป็นหลักนะครับ ภายในระยะเวลาที่เราอยู่บนโลกนี้หลายสิบปีต่อไปนี้เนี่ย หรือ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีเนี่ย เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีเราควรกินอะไร มันก็เหมือนเป็น mind map ให้เราได้รู้นะครับ แต่จากที่ผมไปดูในกราฟมา มันก็จะเป็นเรื่องราวของการกิน พวกอาหารคลีนทุกคนก็น่าจะรู้ครับ พวกถั่วลิสง เอ่อ ผัก นมไข่ดาว ผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็อาหารที่ไม่เกิด การแปรรูปก่อนมารับประทานนะครับ เช่นไส้กรอก แฮมเบคอน เนื้อสัตว์ที่ เรียกได้ว่าย่อยยากนั่นเอง มันก็เป็นไกด์ไลน์นะครับ ให้ทุกคนได้ ตระหนักนะครับว่าอาหารที่ดีควรเป็นแบบไหนนะครับ อาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงควรเป็นแบบไหน ซึ่ง อย่างที่เขาได้ย้ำในบทความนะครับว่า มันไม่ได้ทำให้เราเนี่ย อายุน้อยลงแบบตรงไปตรงมา <laughs> เหมือนแบบว่าเราต้องมานั่งระแวงว่ากินไส้กรอกชิ้นหนึ่งเราเฮ้ยอายุน้อยลง สามสิบหก นาทีเลย มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เขาแค่ต้องการนำเสนอในแง่แบบว่าอาหารที่ดีคืออะไร อาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงคืออะไร ซึ่งถ้าไปดูเรื่อง ผลลัพธ์ด้านสุขภาพ อื่นๆที่เราก็รู้ๆมานะครับว่า อาหารขยะเนี่ย พอเรากินไปเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพขึ้นจริงนะครับ ซึ่งเรา ไม่จำเป็นต้องมาดูงานวิจัยนี้เลยก็ได้ครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าพวก ไส้กรอกอาหารมันๆเบคอนเนี่ยกินแล้วเนี่ย ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพ ได้จริงๆนะครับ โดยที่เรา ไม่จำเป็นต้องมาดูกราฟนี้เลยก็ได้ครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอีกงานวิจัยหนึ่งที่นำมาฝาก และย้ำนะครับในแง่เรื่องของ การกินอาหาร มันมีผลต่อสุขภาพจริงๆ การเลือกกิน สิ่งที่ดี มากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้อง โอ้ยห้ามกินเด็ดขาด เดี๋ยวอายุน้อยลง สามสิบ นาทีขนาดนั้น ก็ไม่ต้องนะครับ แต่ว่ากินดีมากกว่าไม่ดีแค่นั้น ก็ ทำให้เราสุขภาพดี นะครับ ก็เป็นเรื่องราวสุขภาพที่นำมาฝาก ทุกๆคนนะครับ เพราะเห็นว่า มันมี ความใกล้ตัวครับ มีความสำคัญกับทุกคนครับ ไม่ว่าทุกคนจะ ทำอะไรเป็นอะไรนะครับ แต่ว่า เรื่องพื้นฐานที่ทุกคน ต้องการมีเหมือนกันคือสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเริ่มต้นที่ การกินอาหารที่ดีนะครับ ก็ ฝากไว้ครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาที่ น่าสนใจมาฝากเรื่อยๆ และ ในกรณีที่ผมมี ความผิดพลาดอะไรในคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับ งั้นก็ฝากรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ